สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่แปดของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันๆล่ะพี่อ้อยก็หาเรื่องที่จะถ่ายวิดีโอเล่นค่ะ สนุกสนานไปวันๆนะ ในวัยชราของคนชรา <laughs> ฉะแล้วลา วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะนะ มีแดดอ่อนๆนะคะ คล้ายๆกับฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก คล้ายๆจะหนาวก็ไม่หนาวนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันครึ้มๆอากาศมันฟ้าหลัวๆฟ้าหลัวนะคะ ก็เซ็งๆค่ะ วันนี้ดูดวงไปสามคนนะคะ ดูดวงมาดูกราฟชีวิต ดูไพ่ยิปซี ตอนนี้พี่อ้อยก็อาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวจะใส่เสื้อผ้าสวยๆไปตลาด ก็เลยใส่ยกทรงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยกทรงตัวนี้ตัดนะคะ ตัดมานานค่ะ ตัดมาเป็นสิบสิบตัวเลยนะคะ แต่ละตัวแต่ละลายไม่เหมือนกัน คนที่ตัดนี่เขาก็อายุมากแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะแปดสิบแล้ว เจ็ดสิบแปดแล้วมั้งป่านนี้นะคะ ก็อายุมากขึ้น พอๆกันกับเรานั่นแหละนะคะ เขาเป็นช่างที่มีฝีมือมากนะ เขาตัดยกทรงเนี่ยเขาจะวัดส่วนเว้าส่วนโค้งของหน้าอกนะ เสร็จแล้วเขาก็จะวัดอีตรงที่จุกนมเนี่ยนะคะ เขาก็จะทำให้สวยของพี่เมื่อก่อนนี้เต็มมากเพราะว่าอ้วน เดี๋ยวนี้ก็ยุบลงเยอะค่ะนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ค่ะ ก็เชลฟี่ไปตามภาษาของคนแก่นะคะ เออ ในบ้านพี่อ้อยนี่เองนะคะ พี่อ้อยไม่ไปไหนหรอกค่ะ แก่แล้วค่ะ เจ็ดสิบปีแล้วค่ะ แก่แล้วแก่มากแล้วไม่รู้จะไปไหนค่ะ วันๆเซ็งค่ะ อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ก็สุดเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อ เออ หาเรื่องให้คนทักทายอ่ะ ใส่เสื้อวับวับแวมแวมมั่ง เออ คนเขาจะได้เข้ามาทักทาย อายุป่านนี้แล้วทำได้ก็ถือว่าสุดยอดนะ เยี่ยมมาก สำหรับตัวพี่นะ พี่ไม่ได้สนใจสายตาของคนอื่น เพราะว่าพี่ไม่ได้โป๊ให้ใครเห็นนะ มีแต่แค่นี้เองค่ะ หน้าอกก็ไม่มีอะไรนะ เหมือนคนใส่เสื้อคอกระเช้าธรรมดานะ อืม ก็เผยสัดส่วนก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรนะคะ เพราะว่าสัดส่วนเราก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ สรีระเรานะคะ จะเอาอะไรนักหนา ก็สรีระของเราเนี่ยนะคะ อืม มาตรงนี้ก็วันนี้นะคะ บอกได้เลย ไปซื้อกล้วยมาข้างๆบ้านเนี่ยนะ ลูกใหญ่มากนะ กล้วย นี่ค่ะ ดูนะ นี่ค่ะ เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ เพื่อที่จะมา หั่นตากนะคะนี่ค่ะ หั่นตากนะ เตรียมอุปกรณ์แล้วค่ะนะ ว่างๆก็จะนั่ง ทำกล้วย หั่นกล้วยเป็นสี่ส่วนนะคะ แล้วก็ตาก กล้วยที่กำลังจะสุกงอมเนี่ยนะคะ จะหวานนะคะ จะหอมด้วย ตากยากค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราไม่มีแดดนะคะ ถ้าเราไม่มีแสงแดดจะตากไม่ได้ค่ะ เมื่อตากไปแล้วนะคะ แสงแดดอ่อนๆก็จะไม่ดี ตอนนี้แดดจัดนะคะ ทุกวันนี้ก็ไม่หนาว แล้วก็มีแสงแดดจัดๆด้วย พี่ก็ตั้งใจจะตากกล้วยแบบ บริสุทธิ์บริสุทธิ์นะคะ นี่ ตากกล้วยแบบสบายๆ กล้วยลูกใหญ่มากเลยนะคะ เสียดายค่ะ ถ้าหากเขาไปขายคนอื่นนะ โอ้โห เสียดาย เพราะพี่ต้องการที่จะมีกล้วยใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ลูกใหญ่ๆยาวๆนะ ตัดได้สี่ส่วนแล้วมันจะอวบนะคะ แล้วก็ หวานอร่อยค่ะนะคะ พี่อิจฉาจังเลย คนที่เขาทำขายนี่เขาทำขายกิโลละสามร้อยนะคะ หากล้วยไม่ค่อยได้ด้วยนะ กิโลละสามร้อยเนี่ย กล้วยลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูสิ นี่ค่ะ เนี่ยเตรียมเขียง เตรียมอุปกรณ์ค่ะ เตรียมค่ะ เตรียมกะละมังที่จะตากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ